แต่คนเขาเก่งเขาก็ได้คนละสามโลสี่โลหมดแล้ว
โอ้
ว้า
ครับ
โอ้ไปไต่ไปไต่เฮ็ดละโงกติ
นั่น แม่นแม่น
อืม
เอาหวัดดีค่ะพ่อหวัดดี
ครับผม
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดี
ค่ะหวัดดีอีก
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ผมสวัสดีครับ
โอ้เลขเนาะเลขเขาเนาะเลขเขาไปบนล่างเนาะโอ้ย
ค่ะ
อืม
มันสั่นเลขไหมยังเป็นสามเป็นล่างเป็น
อิหยังก่อนบนให้
บนในสามอ่ะ
บนให้สาม
มันออกสามสู่ล่างอะนะ
เอ่อออกสาม
ให้แปดบนไอ้แปดล่างออกบนหลักร้อย
แม่นเลยค่ะ
เอ้ยไม่ใช่สั่นเลขไหม
ไปไปเขาหลักร้อยแปดไปเขาหลักร้อยอืม
ครับ ถ้าจะมาจะได้สามตัวเลย
สามตัวตัวไหน
แปดลกไฟได้
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสอง
สอง
แปดสามแปดสองน่ะ
โอ
แปดเจ็ดส้อง
ครับ
ทะเบียนรถนั่นน่ะ
แปดสามแปดสอง
แปดสาม
เอ้า
มาอยู่พ่อ
คือคือไอ้
เอ้า มา
มาอยู่
รถไฟเสียรถไฟมันมันมันไอ้มันรถรถรถไอ้ที่เป็นของเฮียอยู่อยู่ไอ้น้ำอุ่นบัดนี้มู่ไว้พ่อพอดีคอยบอกเลยรถคันรถคันนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนึงมันสิออกเลย
อืม โอ้ค่ะ
ผมซื้อได้ซื้อผมซื้อแปดเจ็ดสามนี่
ค่ะ
เอ้า
แปดสามสามแปดก็ซื้อเจ็ดสามก็ซื้อแต่สองผมซื้อผมมันออกแล้วนะ
ค่ะ
โอ้เออแม่น
ครับมันก็เลยซื้อแปดเจ็ดสาม
อ๋อ
โอ
โอ้
แปด้เจ็ดสาม
ยมันออกเจ็ดสองเราเนี่ยมันก็เลยก็ได้
เออ
โอ้เลขเลขออกตัวเก่า
หลายแล้ว เอ้ยเขาก็ได้มันแสนแล้ว
โอ
อืม้
ผมคิดไปสอบตัวเก่านะออกเจ็ดสอง
ว่าว่าตัวเก่าบ่ออก
เออผมก็ว่าก็เลยตัดถิ่มซะมันเอาแปดสามเจ็ดเป็นมามันหลายสามเจ็ดกับแปดสาม
อืม อ๋อ
อืม
แต่ว่าเฮามาอยู่บ่แม่นบ่บ่พ้อ
มาแต่ว่าพ่อบ่
ห้า
ครับพ่อมันครับพ่อก็ก็ได้ครับ
อยู่
อืม
แม่นมื้อสุดท้ายเราก็มาอยู่พ่อเพิ่น
ครับ
มา
แม่นแม่นจะไปเห็นมันบอก
บ่อยู่
ที่โทรไปแล้วพ่อว่าไปไปไสมือหันโทรมาพ่อบ่อยู่พ่อบอกให้มาถาม
อยู่แต่ ฮะ ไป ใช่ครับ ไปใช้นอกส่วนของผมไปอยู่เลย
ไปสว่าง
ไปสว่างไปยังไงครับเนี่ย
ไปสว่างไปซื้อหยัง
ไปสว่างได้ยินแต่แม่บอกว่าพ่อไปสว่างไปซื้ออิหยัง
อืม
ซื้อยังมาครับวันนี้ซื้อยังวันนี้แต่ว่านั่นแล้วโอ้ย
บุว่าหั้น
ปาดก็ปาดกะสั่นได้ฮอดสามตัวเนาะ
เลข ครับได้สามตัวเลยครับสุกรนั่นก็สามเลยสุกรก็แปดเจ็ดสองก็โอ้
อืม
อืม
ยผมบ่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 ซื้อว่าง่ายเลยซื้อแต่แปดสองแปดมาไป
บ่เจ็ดสองไผสิซื้อเนาะ
เฮ้ยก็บ่ซื้อเนาะผมก็บ่บ่แล้วมันเลขออกเนาะแม่นบ่ครับเป็น
อืม เลขตัวเก่าอืม
เลขตัว
ซั่น
บ่มันมันก็บ่ข้ามงวดพร้อมเนาะ
เก่าส่วนมากบ่มีผู้ใดซื้อ
ครับแม่น
ก็ตัดออกแล้วเจ็ดสองแม่นบ่
ก็ตัดแล้วครับตัดออกเนาะมาขังหมดเนาะก็ออกเลยแล้ว
เออ เออมันมันบ่ข้ามงวดเลยแหมโอ้แต่เสียดาย
โอ้เสียดายครับเสียดายเสียดายอยู่เด้
มาอยู่มื้อนั้นว่าไปสว่างก็ซั่นก็สิได้เนาะ
แต่ว่าโอ้ยฮอดอยู่นี่แหละมันคาดสิบ่ได้เลยเขาคาดสิบ่
แม่นพ่อเพิ่นไปสว่างว่าหั้น
อืม
ได้
แม่นอยู่ค่ะ
คาดสิบ่ได้
คืองวดหั้นล่ะเรามาก็บ่เห็นพ่อที่ว่าเพิ่นพ่อเพิ่นนั่นว่ารถเพิ่นน่ะนี่
เออ ช่วง เออแม่นนั่นแหละอันช่วงอันพันมายางหัวส่วนนี้มันรถอันนี้ออกเลยเด้อันทะเบียนเฮียเลยเด้เฮียจริงนี่นี่
ฝันเห็นรถนั่น แม่นค่ะ
เอางวดนี้
แม่นเฮียจริงเฮียอยู่อยู่ไอ้ตะบุญ
ทะเบียนเฮีย
แม่นบัดนี้หมู่ก็เลยไปพ้อหมู่อันหมู่นี่พันนี่บ้านเดียวกันนี่ไปพ้ออยู่พุ่นว่าเอ้าทะเบียนคันนี้มันคือยังบ้านเจ้าของโอเคเลยมา
บ้านเดียวกัน โอ้งวดนี้
ก็เลยบอกหมู่บอกตู้ซื้อเด้อเฮ้ยว่า
โอ้งวดนี้ทะเบียนเฮียติ
พันเปอร์เซ็นต์เลยออกให้ออกออกนี่อย่างสะดอก
โอ้งวดนี้ทะ
อืม
บัดนั้นไปออกเจ็ดสองตัวเก่านะ
งวดนี้ทะเบียนเฮียเขียนให้เด้ออันทะเบียน
เพิ่นว่างวดเบิ่งหนึ่งหั้น
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้
โอ้แม่นบอกว่า
ครับ
หั้น
ว่ามันงวดนี้
บ่มันวันฟังตัวนี้แต่ว่า
โอ้งวดนี้ยังบ่ฝันเกี่ยวยังบ่เป็นหยัง
แต่ว่า แต่ว่าโอ้ยอ่านอยู่
รอโค้งมื้อสุดท้าย
โอ้ย
ก็ตายครับ
เนาะพ่อ
เสียดาย
สุกอย่างนั้นครับกรกฎาเนาะ
หนึ่ง
ค่ะหนึ่ง
กระดา
หนึ่งเนาะ
โอ้ยเสียดาย
กอคอเนาะเนาะ
เสียดายเสียดายเลข
โอ้เสียดายเสียดายเลยครับเข้าคักเข้าเน่เด้เพราะว่าไอ้
ก็เหมือนแต่ของ หรือว่ามันเสียงตัวมันติด
เลขวิ่งนั่นให้สามบนเนาะ
ครับสามบน
ไปลงล่าง
ลงล่าง
เอฟ ซี ก็ยังงั้น
โอ้
ถามหาหลายอยู่เดียวนี่
ย ผมก็คิดว่ามันสิบ่อัน
เอฟ ซี บอกให้ตามเซียนเดชแหน่เซียนเดชแหน่
เพราะว่าไอ้มันมันบ่น่าแต่ว่าเพิ่นก็มันก็มีสิทธิ์ลงได้เนาะมีสิทธิ์ขึ้นได้ลงได้เนาะ
แม่นอยู่มันธรรมดามันก็
แม่น
มาได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะอันใดก็เป็นได้เป็นได้หมดน่ะ
ครับแม่น เพราะว่าไอ้ มันเป็นได้เบิดทุกอย่างอะเป็นน่ะ
แม่นเป็นได้ทุกอย่าง
แต่ว่าเพิ่นน่ะมันมันก็
อื้อเอาปากกาแดงให้บัก
ปกติเลขข้อย
ปากกาแดงให้ข้ามีตัวมัก
ข้อยเฮ็ดไอ้ ไปนั่นแปดคู่เด้มีสามศูนย์เด้
อืม
แต่โอ๊ยคือสิหลายตัวแท้ตัดเอาตัวเก่าเอาจากสามห้าดีกว่าผมว่า
ตัดออกอืม
ปกติมันมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองบ่เด้เลขตะกี้นี่ตัดออกก็ซื้อเลยเลข
โอ้ตัดสามหนึ่ง ตัดสามศูนย์สามหนึ่งออกทิ่ม
ครับตัดเลยตัดซื่อๆมันมันแปดคู่มันมันมันหลายโพดครับงานมันมันสั่นซื่อๆ เพราะว่าไอ้เลขมัน มัน
โอ้ตัวตัวมัก
ครับผม
เอ้า
นี่ในสองคู่
เอาสี่ศูนย์ผู้ใดส่งมาให้มื้อหนึ่ง
ก็ยังว่าปู่ห้าเจ็ดแปด
คู่หาเจ็ดแปด
ผู้ห้าเจ็ดแปดอ๋อ
แต่ว่าโอ้
แต่ว่าของปู่น่ะเป็นล่าง
โอ้อันนี้เป็นบนโอ้ยมันก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะ
แม่น ก็หั้นล่ะ
มันก็สิมีสิทธิ์มาเลย
แต่ว่าความหมาย
อ่าแม่นเพราะอันอันใดก็เป็นไปได้หมดเนาะอันใดก็เป็นไปได้หมด
ครับ แต่ว่าเลขมัน
จักสิ
บ่แน่นอนครับเลขอันนี้มันบ่แน่นอน
อ่าแม่น
มันเฮ็ดบ่สู้ว่ามันว่าสามบนมันยังลงล่างเลยนั่น
<laughs> ว่าสามบนยังลงล่าง
ครับแปดเปิดล่างมันยังขึ้นบนเรียบร้อยพุ่นเลยโอ้ย
อืม อืม
มาสามกับแปด
แปด แปดก็ไปอยู่หลักร้อยพุ่นเด้เอ้า
ครับเรียบร้อยครับแม่นๆ
อันเขียนนั่นใส่นั่นนะพ่อ
ฮะ
โลโก้ให้นะ ลายมือพ่อน่ะ จังอันนั้น
เพราะว่าไอ้
มันจังขลัง
เลขก็ ออกก็จังไดเนาะออกก็ได้
อืม น้อยมันคันมันขามงวดใครเนาะ
ครับ
มันขามงวดอีก
เนาะโอ้
โอ้ย
ใคร
ข้ามงวดแล้วสิถูก
บ่ขำอะข้อยบ่ซื้อจักเลยให้บ่ซื้อเหรอ
อืม
อืม
บ่คิดนิดนึงก็เออซื้อซะไอ้หามสันกันจักพันซะเพราะ
เอาขาเอาขาประจำเคยถือถือบ่งวดหนึ่ง
ถึงตลอดแต่นี่งวดเมื่อกี้ก็ทุกคนมาเจ็ดสองก็ถือดิ
บ่ อันบางหนึงเพิ่นก็ซื้ออีกแม่นบ่
ถือแต่งวดนี้บ่ถืองวดนี้คือตัดทิ่มน่าจะสองนะครับ
โอ้ตัดทิ่มเจ็ดสองโอ้งวดบางหนึงบ่ถือโอ้
เพราะมันออกนะออกแล้วได้ได้เราได้แล้วนะ
โอ้มันออกแล้ว เออแม่นแม่นแม่น
ออกแล้วบ่ เอาอีก
ครับ
โอ้ขาประจำบ่ถือเลยงวดนี้
คันค้าคันนิ่งว่าซื้อไปทำจากจากหาพันอะไรเนี่ยก็พันขึ้นเลยคันจะใครอยู่เด้
ค่ะ
อืม
อันนี้พันบ่ซื้อซะนะ
อืมบ่ซื้อแล้วเนาะเลขตัวเก่ามันบ่
ครับแม่นๆๆ
สัวขี้ร้ายก็ข้ามงวดแหน่
ครับขางวดนี้ใครได้
อืม
แต่ว่าเลขมันเลขออกมันก็คือว่ามันเป็นเลขเลขอะไรล่ะคันเลขจอนเนาะมันจอนขาจอนมันอยากเอาแน่ ปกติมันบ่น่าสิออกปานนั้นแต่ศูนย์สามมาอยู่สี่เที่ยแหละเดือนนี้
แม่นอยู่ค่ะ
เออเห็นบ่เก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สามเนี่ยออกตลอด เลขมันน่ะ
มันเวียนมาแต่ตัวเก่าซ้ำซ้ำ
แม่นๆๆๆครับแม่นอยู่ดอก
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อเซียนเดชเพิ่น ให้มาแล้ว เอฟ ซี ถามมาหลายว่าตามแต่เซียนเดชแท้ เอามาแล้ว บนวิ่งสี่ บนวิ่งสี่จับคู่กับสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกเน้นหางเดียวสี่หกอันนี้บนล่างวิ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหกเน้นเก้าหกอ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมากระจัดขัดกระพาน
มันมันเป็นเลขมันเป็นไปได้คือว่าเลขอะ
แม่นอยู่ค่ะมันก็เป็นไปได้ค่ะ
แม่นเป็นไปได้หมด
เอาแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ พ่อเพชรเป็นผู้บรรยายเรียบร้อยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
อืม <chuckles>
พี่น้องก็แคปหน้าจอละ
หน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะ
อืม เลขก็บ่ได้หลายคู่หลายหางบนสามคู่ล่างสามคู่เลขก็บ่ได้หลาย
เลขวันนี้มันมันเลขวันนี้มันสิเปลี่ยนไปเด้
อืม ฮะ
มันสิบ่คือกันคือเก่าเด้
อืมค่ะ
บ่คือแบบใด
แต่ก็มันสิเป็นถ้าจะเป็นสี่ศูนย์ก็ตัวสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนี่ล่ะแต่เป็นเก้าหนึ่งกับสองสามมาละมันชุดนี้มันมันมันเฮ็ดมาแล้วมันแตกต่างกัน
โอ้ค่ะ
มันเลยไปช่วงนี้มันเลยไปงวดมา
อืม แล้วแต่งวดมันบ่พ่อ
ครับเลยนะ บางคนก็มันก็ตรงกันกันบางคนก็
อืม
นี่แหละบางก็เป็นเลขตัวอย่างไป
ค่ะ เอาขอขอบบุญขอบคุณพ่อหลาย ๆ ค่ะ ที่ให้เป็นแนวทางค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ะ
แต่ว่าโอ้เสียดายเด้บ่มาเนาะว่า
โอ้ยมาอยู่อยู่สว่างพุ่นมาก็บ่พ้อกันอยู่สว่างพุ่น
เสียดายเด้ค่อย
ถ้าสั่นสิได้แต่ว่างวดนี้ยังบ่ได้ฝันเกี่ยวเนาะ
ยังยังครับยังครับ
ยังบ่ฝันเกี่ยว
แต่ว่ารถคันนี้มันเปลี่ยนแล้วมันมันออกเด้ของผมเขาบอกเขาจน
อือ
นี่ว่าเขาบอกซื้อว่าเสื่อมเสื่อมซื้อว่าแต่จะสมัยก็บ่ซื้อกันเขาก็ได้นี่
โอ้
อืม
แต่ว่าบอกมันบอก
บอกหมดครับผมเนี่ยซื้อหมดทุกคนนะครับแต่ว่า
บอก บอกบอกมันคมแต่ว่าไปตัดเจ็ดสอง
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาฮู้ว่าคันนี้มันแต่ว่าเป็นมาสอกรถ
อืม
อืม
เป็นนี่ที่เราเนี่ยเราเนี่ยซื้อเนาะซื้อหน่อยๆกัน
โอ้เสียดายเนาะ
โอ้เก็ดสองก็เสียดายครับโอ้ย
ปาดสิโธ่
อิหยังน้อใหญ่
จั่งใดไปหาเก็บผักเพิ่นน้อบาดนี้เนาะ
เอาเลยเอาเลยโอ้ยเอายายเอาโลด
อันเฮ็ดพงหลายอันมันบ่บ่พงเนาะนี่
อืมโอ้ยมื้อคืนเพิ่นไปเก็บก็ได้
อ้าว พ่อบ่ได้ว่าขายบ่
อะ
เขาก็ขายอยู่นะครับว่าขาย
พี่น้องเฮาคือแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ
เขาขายอยู่ด้วย
เซียนเดชเพิ่นก็ให้มาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรคนเดิมนี้ด้วยครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม